สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิม ผู้ใดประเภทว่ามาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่มีเงินบ่ให้ถ่ายรูป แสดงบ่เคยได้มาอีหลีดอก เข้าใจบ่ ไร้สาระ ทักมา คอมเมนต์มา เขาเข้าคิวเป็นเรื่องปกติ การเข้าคิวนี่ ประเทศที่พัฒนาแล้วก็ต้องเข้าคิวนั่นล่ะ บ่แม่นเมอเตอร์เมเตมาลัดคิวเขา แต่คันเป็น FC อีหลีนี่ เฮาอยู่นำกันมาโดนแล้วเด้ คือวัฒนธรรมที่เราทำคือเข้าคิว เห็นบ่ พี่น้องมาคือเข้าคิว ให้เงินบ่ให้เงินบ่เป็นประเด็นดอก แต่มากับอีหล่าก็ดีใจแล้วล่ะ ทุกคนนั่นแหละ เข้าใจบ่ คันบ่ฮักก็คือสิบ่มาดอก ถ้าซุมมาบ่รู้เรื่องอันนั้นก็สิเป็นซุมพิลินดอก คำว่าพิลินเข้าใจไหม บ่รู้เรื่อง จึงบอกห่าเทื่อเข้ามาก็บ่รู้เรื่องรู้ราว มาขอเลขจั่งซี้ ต้องบอกว่านี่หมอลำ บ่แม่นหมอใบ้เลขใบ้หวยเนาะ อันใดได้ก็ดีไป ลูกก็คือนักร้อง หมอร้องหมอลำ มาตั่ว มื้ออื่นมา มื้อฮือก็มา อันเขาบ่ให้ถ่ายคือมาแทรกคิวเขา ตาบ่มื่นนะ หมู่เขาเข้าแถว เป็นแถวอยู่ ฟ้าวจั่งซี้ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ยังมีแน่ล่ะ เข้าใจเนาะ ส่วนมากก็ถ่ายได้หมดนั่นแหละ ซึ่งบอกว่า อีหล่าก็บ่ได้หมายความว่าให้ความสำคัญผู้นั้นผู้นี้เด้ บ่ได้มา บ่มีเงินอีหล่าให้ตื่มพร้อม ส่วนมากเนาะ ก็เห็นกันมาโดนแล้วล่ะ ส่วนซุมไปสร้างประเด็นนี่ ฝันพ้อ ฝันเกี่ยวดอก ไร้สาระ บ่แม่นของแท้ ของปลอม เว้ามาแล้ว โอ้ย พูดมาแล้วฉุนว่ะ อันนี้ก็บ่แม่นเพิ่งเริ่มเนี่ย อุ๋งอิ๋งก็เข้า 2 ปีแล้วเนาะ เอฟซีก็อยู่นำกันมาตั้งแต่คลิปแรก ที่มากับแม่ ตั้งแต่คลิปแรกที่บอสโจ <laughs> โอ้ บ่แม่น ก็เห็นเนาะ มันก็แล้วแต่ช่วง ช่วงไหนถ้าเอฟซีเยอะ เวลาจำกัด ส่วนมากอะ เอฟซีเฮาก็สิเข้าคิวนั่นแหละเนาะ ทางหน้าพี่หมอนก็สิจัดระบบ แองจี้แหน่ พี่น้องแหน่ พ่อแม่แหน่ ก็สิซอยกันจัดระเบียบ เพื่ออะไร ทำไมถึงต้องจัดระเบียบ ให้ได้ถ่ายทุกคน นานๆ มาทีเพื่อให้ได้ภาพสวยๆ เนาะ โอเค สำหรับพ่อๆ แม่ๆ ให้เวลากันพอสมควร แล้วแต่ว่าพี่น้องมาหน่อยมาหลาย คันคิวยาวพี่น้องมาหลายก็อาจสิได้เว้ากับอีหล่าหน่อยแหน่ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บ่ได้ว่า คือว่าจั่งใด บ่เป็นโตนวดแหม <laughs> บ่สิให้เวลาตามเงินจั่งซี้ บ่แม่น เอาส่ำนี้ล่ะ คันเป็นเอฟซีแท้รู้เรื่องกันอยู่ดอก คันบ่แม่นก็บ่ต้องไปสร้างประเด็นให้เขา อันนี้เสด็จมาพ้อนะ ก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ พุ้นน่ะ โอ้ ไร้สาระปวดหัว เนาะ ส่ำนี้ล่ะ